โอเคนักเรียนทุกคน พร้อมที่จะไปทัศนศึกษาหรือยัง พร้อมแล้วครับครู อ้าวคนข้างหลังล่ะฮะ ครูรีบไปเถอะผมหนาวเลยเนี่ยตัวสั่นแล้วเนี่ยเฮ้ยหนาว เฮ้ยหนาวหนาวมาก โอเคนะ เดี๋ยวครูจะสตาร์ทรถแล้ว มาพร้อมแล้วนะทุกคน งั้นเราก็ไปกันเถอะ โอ้ย เว้ย โอ้เราน่าจะมาถึงแล้วนะ โอเค ว่าถึงไวยัง ไม่รู้สิ โอเค ไปรถจะไปไหนเนี่ย โอ้สวัสดีนะครับโอเคมากันแล้วใช่ไหมครับตามผมมาเลยนะครับอ่ามาเดี๋ยวผมจะพามาชมที่นี่นะครับโอ้นักเรียนไปกันเถอะ โอเคนะครับโอเคตามมาได้เลย เดี๋ยวขอปิดตรงนี้ออกก่อน โอเคมากันเลยนะครับทุกคนตามมาได้เลย มาเดินตามผมมาเลยนะครับอืม ตามมาเลย นี่ครับเดินมาเลย นี่นะครับ โอเคทุกคนหยุดก่อน เออแป๊บนึง เอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น โอเคนะครับผม ที่นี่ก็คือเป็นฟอสซิลของ T-Rex นะครับผมเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่แข็งแกร่งมากนะครับนี่คือฟอสซิลของมันนะครับ โอ้ว้าวฉันไม่เชื่อหรอกฮิฮิฮ่า โอ้ย นี่เป็นไงของปลอมเฮ้อไม่เชื่อหรอกของปลอมของปลอม ของปลอมอ่ะของปลอมโอ้ย นี่เนี่ย เออเอาเป็นว่าเราก็ไปกันต่อเลยดีกว่านะครับผม โอเคนะครับและนี่ก็คือ มนุษย์ทดลองของเรานะครับผมนี่อ่าใครอยากลองกดสวิตช์อะไรกับเจ้ามนุษย์ทดลองตัวนี้มั้งครับเออปล่อยฉันนะฉันไม่อยากโดนขังปล่อยฉันได้โปรดไป เออเดี๋ยวผมกดเองครับโอ้โหชั่ว เชยเอา มาแล้วเฮ้ยนี่สับคันโยกเลย เฮ้ยแกทำอะไรอ่ะ อ้าวก็ไม่มีอะไรด้วยว่ะ เออเอ้า มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ เอ้า โอ้โดนหลอก โอ้อะไรอ่ะโอ้โทษทีครับโทษที คุณต้องทำการแช่แข็งก่อน เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ปล่อยนะ ปล่อย เออผมลืมวิธีใช้ละเออคุณคุณกดมุมไป นี่เนี่ยเออ เอะ แข็งโป๊กเลยทู อ่ะ โอเคไปไกลๆก่อนแล้วกันโอ้ย โอ้โหเดี๋ยวผมกดเองผมมาแล้ว มา กดปุ่มไหนต่อเนี่ย โอเค ลองสับคันโยกตัวนี้ดูสินี่ มันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะโอ้อะไรนี้ อ่า เครื่องเราน่าจะเสียนะครับ โอ้อะไรเนี่ยคุณ ผม อะไรเนี่ยผมโอ้ผมจ่ายแล้วนะคุณทำอะไรเนี่ยเออแป๊บนึงครับมันเกิดเครื่องขัดข้องนิดนึง โทษทีครับโทษที โอ้โห โอ้ยอะไรเนี่ยว้าย ไปดีกว่า เออกลับดีกว่าข้าวโพดเอาข้าวโพด เออจะเป็นไรไม่รู้จะเจ็บแขน ข้าวโพดเร็วเรารีบขึ้นรถกันเถอะไปกันเถอะเร็ว เรารีบไปกันเถอะข้าวโพดเราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ตอนนี้เกิดแต่เรื่องอะไรไม่รู้เรามาทัศนศึกษาที่นี่เนี่ย แล้วไม่รถเรามันช้าจัง มันจะไม่รู้จะเจ็บขาเอ้ยฉันฉันฉันเจ็บแขนนี่หว่า อะไรของนายเนี่ยเอ้ย เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยอะไรนี่ เออมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยที่เนี่ยเนี่ย ฉันว่าเราอยู่ที่นี่ไม่ได้นะข้าวโพดเราต้องรีบไปแล้วไปกันเถอะ เอ้ย อะไรตกลงมาเนี่ย เออ เออเออเดี๋ยวนะนี่มันอะไรเนี่ยหน้าตาคุ้นๆ มันไม่ใช่หรอก